เป็นน้องม.1 ค่ะ เป็นน้องม.1 ค่ะ เยี่ยมมาก พี่เทนล่ะลูก พ่อแล้วเดี๋ยวพี่ผู้สื่อข่าวไปหา เออวิเท่อะเท่อะ เอาแม่มาด้วยลูกไม่เป็นไรชวนแม่ลงมาด้วย เอาแม่มาด้วยลูกให้แม่มาสัมภาษณ์ด้วย
ชื่อเด็กชายรัชพล ทักษะศิริครับ อยู่ชั้นม.1/6 โรงเรียนตันติ วิทยาภูมิ ที่ขี่ม้ามาโรงเรียนว่าชอบครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ความชอบของผมคือชอบขี่ม้ามากครับ เข้าวงการมาตั้งแต่ป.4 ครับ ก็คือ เข้าไปอยู่กับม้าขี่ม้าอะไรครับ ไป สอนคนขี่ม้าอะไรได้แล้วก็ได้รายได้
ที่บ้านเลี้ยงม้าอยู่แล้วชอบผมชอบม้าแล้วก็ ผมว่ามันขี่ม้ามาโรงเรียนมันก็ดูห่างเหมือนกันนะ ก็เลยว่าเอามาแล้วก็อีกอย่างไม่มีใบขับขี่ด้วยผมอะ ขี่ม้ามาเลยไม่ผิด เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเดี๋ยว ไม่ถึงโรงเรียน ก็เลยเอาม้ามาตอนแรกก็อายตอนหลังชินแล้ว เขิน
เหรอ แล้วเทนขี่หรือยังอ่ะชุดนักเรียนน่ารัก ตัวอะไรล่ะ เธออยู่กับผอ.คุณประทีปมาดูแล้วตะกี้เนี่ยตัวอะไร
โจอี้ครับอายุ3 ขวบ ปลายๆจะ4 ขวบแล้วครับ ตัวนี้เป็น ม้าหนุ่มชื่อโจอี้อายุ3 ขวบ แล้วก็มีที่บ้านอีกตัวเป็นลูกม้าขวบกว่าๆทีแรกว่าจะขี่มากับน้องคนละตัวนี่แหละแต่ว่า มัน ยังไม่นิ่งได้ ไอเด็กนู่นทำได้มันตัวเล็ก ผมตัวใหญ่ยืนได้เต็มเลย เอาเลย เอาเลย การ์ตูนม้าแล้วก็ ชอบขอตังค์ยาซื้อให้ยาซื้อให้ แล้วก็ม้าตัวแรกซื้อมาตั้งแต่ ผมอยู่ป.1 เลี้ยงเลยมีผมนี่แหละมาคนแรกเลยดูการ์ตูนม้าอยากเลี้ยงม้า และเหมือนพ่อเขาก็อยากจะได้ด้วยก็ ย่าเขาซื้อ ตัวแรกย่าซื้อแล้วมาตัวที่สองผมก็เก็บเงินซื้อเอง 9,000 บาทม้าไทยตัวแรกเลยจำได้เลย ซื้อ 9,000 บาทแล้วก็ตาย ป่วยผม แห่นาคด้วยตอนนี้รับแห่นาคแล้วก็ ปกติเย็นๆจะมีแบบว่าคนรู้จักคนแถวบ้านคนในชุมชนเงี้ยครับมาเรียนขี่ม้า ชอบด้วยไงเราไม่ได้เลี้ยงว่า จะเอาผลประโยชน์อยู่แล้วก็เลยไม่รู้ช่องทางเข้าออกเขา แล้วก็ขี่แบบนี้แหละเท่เลยครับ ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองครับ ไงท้องไม่อีกรอบอีกรอบ
สวย
เจ้าตา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ครับ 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 ยอดและต้องอย่างนั้น น่าจะทัน
เท่เลยครับ แต่ชอบครับชอบม้าเหมือนกันครับ
น้องนะคะก็จะมีน้องที่มาสมัครเรียนใหม่มีม.1 นะคะชื่อน้องชาร์ตแล้วก็มีม.4 ชื่อน้องเทนนะคะน้องสองคนมาหาผอ.ในช่วงเปิดเทอมนะคะบอกว่าผอ.ครับผมขออนุญาตเวลามาโรงเรียนผมเอาม้ามาโรงเรียนได้ไหมครับผอ.ก็ได้ถามหนูว่ามายังไงผมขี่มาจากบ้านจากวัดม่วงกับวัดข่อยก็ประมาณ 4-5 กิโลเมตรอะค่ะเพื่อจะมาโรงเรียนก็เลยถามว่าหนูเคยขี่บอกน้องบอกว่าเคยขี่ตั้งแต่สมัยโรงเรียนเดิมที่อยู่ประถมค่ะและที่บ้านมีคอกม้าน้อง จะเรียนรู้เขาเรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตอยู่กับม้ามาตลอดอยู่แล้วเขาก็จะผูกพันแล้วก็เวลามาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะได้เอาม้ามาด้วยแล้วเขาก็จะมีการฝึกก็เลยถามน้องบอกว่า ปกติหนูทำกิจกรรมอะไรบ้างเขาบอกว่าเขารับจ้างในส่วนของงานต่างๆอย่างเงี้ยการแสดงต่างๆงานบวชงานแต่งน้องรับหมดน้องก็อาจจะผูกพันแล้วก็ห่วงม้าด้วยผอ.ก็เลยบอกให้เอาม้าตั้งแต่เปิดเทอมเลยน้องก็ ขี่ม้ามาตลอดตอนนี้ก็เปิดได้ประมาณ1 เดือนค่ะที่1 เดือนที่น้องได้ขี่ม้ามาโรงเรียนก็เลยถามว่าเดี๋ยวเวลาผ่านถนนมาน้องเขาก็ตื่นเต้น นะคะ ตื่นเต้นก็คือจะมีคนเปิดกระจกรถแล้วก็ดูตลอดทางเลย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเด็กๆ เขาได้ฝึกนะคะ เขาได้ฝึกเขาผูกพันแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนเราเป็น Soft Power ของโรงเรียนวิเศษชัยชาญตันติวิทยาภูมิเป็น Soft Power ของอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วก็อาจจะเป็น Soft Power ของประเทศไทยได้ในส่วนของเราเป็นดินแดนแห่งนักรบอยู่แล้วค่ะ